รักใหม่นกอุษณีย์หุ่นฝรั่งล่ำ หลังจากมีเรื่องราวกับเพื่อนดาราคนสนิทก็หายเงียบไปเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวนกอุษณีย์เรียกได้ว่าสวยหุ่นดีหน้าตาคมเข้ม ปัจจุบันต้องบอกเลยค่ะว่าออร่าความสวยถึงแม้ว่าอายุจะเข้าใกล้เลขสี่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้ความรักที่ผ่านมาของนกนั้นเจ้าตัวได้เคยคบหากับวีวีรภาพพระเอกหนุ่มร่วมช่องแต่ก็ต้องปิดฉากรักลงด้วยเหตุผลที่ว่าทั้งสองคนเองนั้นมีเหตุผลส่วนตัว ซึ่งในปัจจุบันนกก็กำลังคบหาอยู่กับแจ็คแฟนหนุ่มฝรั่งน้ำตาข้าวชาวอเมริกัน หลังจากเปิดตัวทั้งคู่ก็ขยันควงไปสวีทตามหาสถานที่ต่างๆท่องเที่ยวอยู่บ่อยๆ ซึ่งหลายคนก็จะสังเกตเห็นว่าคบแฟนหนุ่มรุ่นน้อง สาวนกก็ยิ่งดูสวยขึ้นทุกวัน โดยความรักครั้งนี้ทั้งคู่นั้นคบหากันดูใจมานานกว่า เจ็ด ปี แต่พักหลังๆไม่ค่อยได้มีรูปคู่กันให้เห็น จนหลายคนเองก็เริ่มถามเข้ามาเยอะ ว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ซึ่งนกก็ไม่รอได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าใช่เราไม่ค่อยได้ลงรูป เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูป ถ้าถ่ายไม่สวยก็จะไม่ลง วันก่อนก็ถ่ายรูปแล้วเขาถามว่าลงหน่อยดีไหมเดี๋ยวมีคนเข้าใจผิด ว่าเราแยกทางกันหรือเปล่า เราก็อ่ะอ่ะลงซะหน่อย คืออาจจะไม่ได้โชว์ตลอด แต่ก็มีความสุขดีค่ะ ส่วนเรื่องแต่งงานนั้นนกไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนักนะคะ เพราะมันไม่ใช่ทุกอย่าง มันไม่ใช่การแต่งงานแล้ว happy ending จริงๆเขาก็รู้เรื่องส่วนตัวของเรามาก่อนอยู่แล้ว คนนี้เขาโอเค เป็นคนปัจจุบันที่คบมานานมากๆ ภูมิใจด้วย เพราะว่าทลายสถิติไม่เคยคบใครมานานขนาดนี้มาก่อน และเมื่อถามถึงการจัดแสดงการแต่งงานและการอยู่กินกัน เจ้าตัวนกก็ได้เผยว่าเอาจริงๆ นกมองแบบนี้คือถึงเวลาแล้วจะแต่ง plan เราอาจจะเป็นงานเล็กๆ แค่ให้รับรู้กัน ซึ่งเขาก็อายุน้อยกว่าเรา เขาก็ยิ่งไม่รีบ ส่วนเรื่องทายาทเราก็ไม่ได้อยากมีส่วนตัวก็ไม่ได้ไม่ชอบ เรากังวลเรื่องการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ อีกอย่างคือนกไม่อยากตั้งท้อง ถ้าน้องมาแบบธรรมชาติอันนี้จะยอมรับ และก็รับผิดชอบจะเป็นแม่ที่ดี แต่ถ้ายังก็จะดูแลให้ไม่มี กับแฟนเราก็คุยตั้งแต่แรกแล้ว แม้ว่าเขาจะอยากมีแต่เราตกลงกันแล้วว่ายังไม่ได้ อยากมีตอนนี้ทุกวันนี้เราหลานเรายังคงเป็นห่วงเขามากๆ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่อยากมีแค่นั้นเอง